โอเค
ครับผม โอเคเริ่มเลย
เริ่มไหม
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับคุณหมอนนท์นะครับผมกับเคสลูกค้าดูดไขมันท้องทำเซ็กซี่ไลน์แล้วก็ดูดไขมันเหมาแขนนะครับ
ครับสวัสดีครับหมอนนท์นะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ลาฟอรี่คลินิกสาขาภูเก็ตนะครับก็วันนี้ครับก็คือมีลูกค้าคือทำในส่วนของการดูดไขมันบริเวณเหมาท้องนะร่วมกับการทำ sexy line กับปีกหลังร่วมด้วยนะครับแล้วก็อย่างนึงคือเป็นการดูดไขมันบริเวณแขนร่วมด้วยนะครับมาดูปัญหาเดิมของลูกค้าคนนี้ก่อนนะครับสังเกตเห็นได้ว่าบริเวณแขนเขาเนี่ยมีในส่วนของไขมันสะสมบริเวณแขนตรงในส่วนของท้องแขนนะครับแล้วก็บริเวณในส่วนของตรงบริเวณใกล้กับตรงรักแร้ร่วมด้วยนะครับ เมื่อมองทางด้านข้างนะครับก็สังเกตเห็นว่าไขมันแขนก็มีการสะสมเห็นได้ชัดนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของบริเวณท้องนะครับตัวของลูกค้าคนนี้คือต้องการเขาเรียกว่าต้องการ sexy line นะครับโดยการเห็นเขาเรียกว่าร่องค่อนข้างจะมีความชัดเจนนะครับแล้วก็แต่ก็ดูยังดูเป็นธรรมชาติอยู่นะครับ แค่นี้นะครับก็คือทำในส่วนของการดูดเหมาท้องไปนะครับร่วมการดูดบริเวณปีกหลังนะครับแล้วก็การทำ sexy line ร่วมด้วยนะครับอันนี้เป็นผลลัพธ์ที่หลังทำที่ครบระยะเวลาที่หนึ่งเดือนนะครับ
นี่เลยครับ
นี่เลยนะครับ สังเกตเห็นว่าร่องจะมีความชัด
เอวสับมาก
เอว เอวมีความคอดมากยิ่งขึ้นนะครับร่วมกับในส่วนของแขนนะครับก็มีขนาดเล็กลงนะครับถึงแม้ว่าระยะเวลาผ่านไปเพียงแค่เดือนเดียวเท่านั้น
ครับ
นะครับ
ยังไม่ถึงเดือนเต็มด้วยซ้ำนะครับคุณหมอ
ใช่นะครับไม่ถึงเดือนเต็มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับก็คือผลลัพธ์จะเข้าที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับประกอบกับในส่วนของเขาเรียกว่าสัดส่วนก็จะเห็นชัดเพิ่มมากขึ้นนะครับทั้งในส่วนของบริเวณเอวนะครับแล้วก็ในส่วนของปีกหลังก็จะมีความคอดมากยิ่งขึ้นร่วมด้วย นะครับ
อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับผม โอ้โห สุดยอดเลย อันนี้คือผลงาน <laughs>
ขึ้นปังขึ้น ใส่ชุดแล้วก็กระชับขึ้นค่ะมั่นใจมากขึ้นเรื่องเรื่องอะไรก็ภูมิใจค่ะชอบสมกับราคาสมกับ การรอคอยแขนก็หายไปวับเลยค่ะ
ครับผม
ไม่ต้องรอนาน
แล้วก็ฝากลูกค้ารีวิวคุณหมอนนท์ให้หน่อยได้ไหมครับระดับความเจ็บจากสิบให้อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย
ก็ ระดับความเจ็บไม่มีเลยค่ะพอตื่นมาก็สวยเลย
นี
หลับไป่แล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็อ๋อเอาสวยแล้วเหรออะไรเงี้ย
คุณหมอยิ้มแก้มแตกแล้วหนึ่ง <laughs> แล้วก
ชอบค่ะภูมิใจมากเพราะว่า
็
เราเป็นคนที่กินอะไรจุกจิกเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นคนตัวเล็กแต่ว่าสัดส่วนของเรามันไม่ไม่เข้าที่มันยังมีแบบเนื้อเฟรอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะแต่พอได้มาทำก็คือเหมือนเราได้ใส่ชุดมันก็มั่นใจมากขึ้นกระชับมากขึ้นแล้วก็เราจะมีปัญหากังวลในการถ่ายรูปเพื่อแบบเรื่องแขน
ครับ ครับ
เพราะว่าการเวลาเราถ่ายรูปแล้วมันจะมีแขนออกมาตรงนี้มากที่สุด ก็เลยถ่ายรูปไม่ค่อยมั่นใจตอนนี้ก็คือแบบว่ามันไม่มันไม่มีแล้วใช่
แขนเล็กแล้ว
ครับ
ก็โอเคค่ะ
ครับ
ส่งกับ รอหนึ่งเดือนอยู่
นี่
ตื่นมาสวยเลยไม่เจ็บเลย
แล้วก็เดี๋ยวให้คุณหมอฝากวิธีการดูแลตัวเองหลังดูดไขมันไปแล้วหนึ่งเดือน
ครับสำหรับวิธีการดูแลตัวเองนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของครบที่ระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยก็คือแนะนำให้ใส่ชุดกระชับครบสามเดือนนะครับและอย่างหนึ่งคือครบครบที่หนึ่งเดือนเนี่ยครับก็จะแนะนำให้เข้ามานวดร่วมด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความ smooth ของผิวหนังร่วมด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เห็นผลลัพธ์ที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะครับ
โอเค ขอบคุณคุณหมอนนท์มากๆเลยนะครับผมแล้วก็สาวๆคนไหนนะครับอยากจะเข้ามาดูดไขมันที่ลาเฟอรี่คลินิกสาขาภูเก็ตสามารถ walk in เข้ามาได้หรือว่าสามารถติดต่อสอบถามไปทางเพจลาเฟอรี่คลินิกได้เลยนะครับทางเรายินดี รับบริการทุกเคสเลยหรือว่าใครมีปัญหาอะไรอยากเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนยังไม่ตัดสินใจจองยังไม่ตัดสินใจทำเข้ามาคุยเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลยนะครับ โอเควันนี้ขอบคุณคุณหมอนนท์มากๆแล้วก็ขอบคุณคุณก้อยมากๆเลยนะคร
สวัสัดีครับ
บสวัสดีครับ